ขนมหวานสุจินทาโพสมค่ะ นิสัยส่วนตัวของหนูนะคะ เป็นคนขี้เล่น อารมณ์ดี เส้นตื้น เป็นคนขี้ลืมค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรเชื่องช้าค่ะ ตามคนอื่นไม่ค่อยจะทันด้วยค่ะ แต่เห็นอย่างนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังหน่อยค่ะ ความสามารถของหนูนะคะ คือ กินน้ำบ่ต้องเคี่ยว กินข้าวเหนียวบ่ต้องใส่ซ้อนจ้า <laughs> ถ้าเปรียบตัวเองเป็นขนมหวาน หนูจะเป็นบิงซูค่ะ เพราะว่าจากน้ำแข็งใสธรรมดาสามารถเพิ่มมูลค่าได้ เปรียบเสมือนตัวหนูที่เป็นเด็กธรรมดาที่ยังสามารถพัฒนาขึ้นได้อีกค่ะ อยากจะหารายได้ให้กับครอบครัวค่ะ อยากทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้ร้องได้เต้น หนูมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ ขนมหวาน สุจินทาโพสม สมาชิกชั่วคราวหมายเลขสามค่ะ